วิธีการปลดล็อกไฟล์ฟรีที่เราดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์นะคะ ไฟล์ฟรีคืออะไรที่เราไปดาวน์โหลดเวกเตอร์นะคะ ลองย้อนไปดูที่อิ๋วให้โหลดของฟรีมาใช้ได้ อิ๋วอิ๋วไม่แน่ใจว่าอิ๋วเอาลงเว็บไซต์อย่างเดียวหรือว่าอิ๋วเอาลง YouTube หรือยังนะคะ เดี๋ยวอิ๋วขอไปดูอีกทีนะคะ ถ้าเกิดไม่มีอิ๋วก็จะเอาวิธีการดาวน์โหลดเวกเตอร์มาลงให้เนาะ แต่ว่าถ้าเราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย ไฟล์ Open นะคะ สังเกตว่ามันจะเป็นชื่อ อี พี เอส ส่วนใหญ่ แล้วทุกคนก็จะงงๆว่าอะไรคือ อี พี เอส อี พี เอส คืออะไร อันนี้นะคะ มันใช่ เอ ไอ เหรอ มันไม่ใช่ เอ ไอ นี่นะคะ งงใช่ไหม มันคืออะไร มันคือ มันก็คือนามสกุลหนึ่งที่แปลงจากโปรแกรม Illustrator เนี่ยแหละค่ะ เพียงแค่ อี พี เอส เนี่ยมันจะเบา ก็ Open มาเลยนะคะ Open นี้คือไฟล์ฟรีนะคะ ที่ดาวน์โหลดมาจาก freepik ดอท คอม เป็นเวกเตอร์ฟรีที่เราดาวน์โหลดมาใช้งานได้โดยที่เราอาจจะแบบลดขั้นตอนของการสร้างชิ้นงานใหม่อย่างเช่น ตัวเนี้ยตัว anniversary เนี่ยมันใช้ได้เลยนะคะ อย่างเช่นเราจะเอาไปทำเกี่ยวกับงานสรรเสริญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ งานที่เกี่ยวกับงานไทยๆหน่อยนะคะ เราสามารถที่จะใช้ได้เลย เราไม่ต้องวาดใหม่ลดเวลาในการทำงาน แล้วก็ไปดาวน์โหลดมาใช้นะคะ แต่ว่าพอดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย มันจะมีบางอันที่ เฮ้ย ทำไมมันแก้ไขไม่ได้ ติดล็อก ทำยังไงนะคะ วิธีการขั้นแรกเลยนะคะ ของการติดล็อกเนี่ย แบบนี้นะ ขั้นแรกที่เราได้ไฟล์มาแล้วเนี่ย ให้เราเช็คก่อนว่า ไฟล์นี้มันผ่านการ make clipping mask มาหรือเปล่านะคะ ถ้าผ่านการ make clipping make clipping mask เนี่ย มันจะชิ้นส่วนเราจะจับชิ้นส่วนไม่ได้ แล้วเราจะเข้าใจว่าอันนี้มันคือไฟล์ภาพ จริงๆไม่ใช่นะคะ วิธีการเช็คก็คือเนี่ย ถ้าเราหยิบออกมาอย่างเงี้ย มันไม่มีชิ้นส่วนไหนขยับได้เลยอะ เราก็จะเอ้านี่เขารวมภาพมันนี่นา มัน มันใช้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช้ได้นะคะ วิธีการก็ให้เราคลิกที่ตัวชิ้นงานทั้งหมด คลิกเดียวเลยค่ะ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็มาหาคำสั่ง Release Clipping Mask นะคะ Release Clipping Mask คลิกไปเลย เห็นไหมคะ ชิ้นส่วนทุกชิ้นส่วนมันก็ออกมาแล้ว แล้วก็ให้คลิกขวาอีกหนึ่งที่ แล้วก็ ungroup ค่ะ พอ ungroup เสร็จ เนี่ยค่ะ ก็ ungroup ไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะออก ungroup ไหมคะ ทุกชิ้นส่วนแยกกันได้หมดแล้ว เราก็สามารถดึง ดึงมาใช้ได้เลย